สปอยเรื่องย่อฟ้าเพียงดินในตอนที่ 9 และแล้วพิทักษ์ก็จัดการปิดปากพลโทอัครเดชผู้ถือพินัยกรรมของพลโทสรายุทธ แต่พิทักษ์ยังไม่รู้ว่ามีพินัยกรรมฉบับใหม่ ที่พลโทสรายุทธได้เขียนใหม่เอาไว้ ซึ่งให้ผู้ใหญ่บุญทองได้เก็บเอาไว้เป็นอย่างดีเพื่อรอเวลา แต่ในตอนนี้ผู้ใหญ่ได้เสียไปแล้ว เหลือแค่ให้สาริกา กลับไปค้นหาหลักฐานที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง ในงานวันเลี้ยงต้อนรับเทวราชกับฉลองให้เรืองรองที่เรียนจบ พิทักษ์อยากจะใช้โอกาสนี้ในการประกาศข่าวดี เรื่องการมั่นระหว่างเทวราชกับเรืองรอง และที่สำคัญเขาก็ได้วางแผนที่คิดจะฆ่าสาริกาอีกคน โดยวางแผนให้หารและพวกเข้ามาในบ้าน แต่เดชะบุญที่ครุฑ ที่เขาคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของบ้านสรายุทธพิชัย และคอยปกป้องสาริกาได้มายินเข้าพอดี ซึ่งในวันงานพิทักษ์ก็บังคับให้สาริกานั้นตรวจสอบบัญชี เพื่อไม่ให้ได้ลงมาที่งาน และเมื่อสุกเวลาก็จะให้หารเข้าไปจัดการอย่างเงียบๆ แต่มีเหรือที่เทวราชจะยอมไม่เห็นสาริกาในงาน เขาได้ไปตามเธอ และแล้วสาริกาก็ลงมาที่งาน พร้อมกับโชว์เล่นไวโอลิน ราวกับนางฟ้า ทุกคนในงานต่างตะลึงและตบมือชื่นชมในความสวยงามและความเก่งของเธอ ถึงกับทำให้พิทักษ์และรัศมีหน้าชาไปเลย รัศมีทนไม่ไหว ถึงกับเอาน้ำมาสาดหน้าสาริกา เธอคิดว่าสาริกามาแย่งซีนเรืองรองลูกสาวของเธอ รัศมีอุตส่าห์ตั้งใจให้เรืองรองเด่นที่สุดในงานนี้ เทวราชเข้ามาขวางและบอกว่า ถ้ามีใครมาทำอะไรสาริกา เขาจะไล่ออกจากบ้านให้หมด ทำให้รัศมียิ่งแค้นใจมาก พิทักษ์จึงแซงบอกไปว่า ชุดเปียกไปหมดแล้ว ให้ไปเช็ดหน้าเช็ดตัวซะก่อน แล้วก็ฝากให้ไปเอาเอกสารที่ห้องทำงานให้ด้วย สาริการับคำแบบงงๆ เทวราชจะตามไปด้วย แต่พิทักษ์บอกว่ามีแขกคนสำคัญ อยากจะทำความรู้จักกับเทวราช ทำให้เทวราชนั้นปฏิเสธไม่ได้ สาริกาเดินไปเอาของ และในขณะนั้นพวกของหารก็เข้ามาเตรียมพร้อมบนบ้านแล้วเช่นกัน แค่รอเวลาให้สาริกาลงมา เมื่อได้ยินว่ามีเสียงคนเข้ามา ก็ทำการปิดสวิตช์ไฟทันที ไฟดับพรึบทั้งงาน ซึ่งบนเรือนเมื่อไฟดับลงก็มืดสนิท ครุฑก็ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าหาร ครุฑและหารต่อสู้กัน สาริกาได้ยินเสียงต่อสู้ก็เดินตามมา ครุฑเห็นว่าเป็นสาริกาจึงบอกให้อย่าเข้ามา เดี๋ยวเขาจะจัดการเอง แต่ก็มีโจรอีกสองคนเข้ามาจับตัวสาริกาเอาไว้ สาริกาต่อสู้ขัดขืน ครุฑก็ต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง เทวราชเมื่อเห็นว่าไฟดับก็นึกเป็นห่วงสาริกามาก เขาจึงรีบขึ้นไปตามสาริกาอีกคน เทวราชพยายามคลำทาง แม้จะมืดจนมองไม่เห็น เขาร้องเรียกสาริกา แต่สาริกาโดนโจรปิดปากเธอเอาไว้ สาริกาจัดกัดมือโจร จนโจรต้องอุทานออกมาเสียงดัง และเทวราชก็ตามมาช่วยเธอได้ทัน เทวราชต่อสู้กับเหล่าโจร และจ่าพุทธก็ขึ้นไปเปิดสวิตช์ไฟ ไฟสว่างพรึบ เหล่าโจรและหารตกใจ เอาไงดีพี่ เพ่นก่อนสิวะ สาริกาบอกให้ครุฑรีบหนีไป ครุฑบอกให้สาริกาดูแลตัวเองให้ดี เพราะตอนนี้มีคนคิดจะฆ่าเธอ ซึ่งก็คือไอ้พิทักษ์นั่นเอง เทวราชเห็นภาพชายอื่นคุยกับสาริกาก็นึกหงุดหงิดใจ เขาบอกให้ครุฑรีบหนีไป ไม่งั้นถ้าตำรวจตามมาจับตัว ฉันก็จะไม่ช่วย สาริการีบบอกให้ครุฑหนีไป ก่อนที่ทุกคนจะมาถึง ครุฑจึงต้องรีบหนีไป แล้วสักพัก เทวราชก็พาสาริกาลงมา และเธอก็ดูเหมือนไปทำอะไรมาจนทุกคนงง หายไปไหนมาหรือลูก พิกุลถาม ส่วนพิทักษ์เมื่อเห็นว่าสาริกายังมีชีวิตรอด ก็เซ็งมาก นึกในใจ แกมันตายยากตายเย็นนางสาริกา งานเลี้ยงถูกดำเนินต่อไปเพื่อไม่ให้แขกตกใจ และพิทักษ์ก็บอกว่าจะมีการประกาศเรื่องสำคัญของบ้านสรายุทธพิชัยนั่นก็คือ ทุกคนหันไปมองที่พิทักษ์กันเป็นตาเดียว พิทักษ์กำลังประกาศถึงว่าที่คู่มั่นของเทวราช เทวราชตกใจมาก และแน่นอนเขาคิดว่าคนที่พิทักษ์จะจัดให้เขาคงจะเป็นเรืองรองแน่ และก่อนที่พิทักษ์จะพูดอะไรออกไป เทวราชก็ขึ้นไปแย่งไมค์และชิงพูด ใช่ครับ วันนี้จะมีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราอยากจะประกาศให้ทุกคนได้รับทราบ ถึงว่าที่คู่มั่นของผม เทวราชสรายุทธพิชัย และผู้หญิงคนนั้นก็คือ สาริกา ทุกคนในงานต่างตบมือกันเกลียว พร้อมส่งเสียงยินดี แม่เล็กยิ้มแก้มปริ ส่วนพิทักษ์กับรัศมีเรียกว่าเลือดขึ้นหน้าเลยทีเดียว เมื่อเสร็จงาน พิทักษ์จึงดึงเทวราชเข้ามาคุยและบอกว่า เทวราชจะแต่งงานกับสาริกาไม่ได้ มันไม่เหมาะสมกัน แต่คนอย่างเทวราชมีหรือที่จะฟังพิทักษ์ เขาไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วทั้งนั้น เทวราชเฝ้าคอยดูแลสาริกาเป็นอย่างดี ส่วนอินทรีก็อยู่เคียงข้างเรืองรอง แต่ดูว่ารัศมีไม่ยอมหรอกนะที่จะปล่อยให้เรื่องเป็นแบบนี้ เธอบอกให้เรืองรองทำยังไงก็ได้ ให้เทวราชแต่งงานกับลูก ลูกจะต้องเป็นคุณนายสรายุทธพิชัยเท่านั้น เรืองรองไม่สน แต่ก็โดนแม่เธอกดดัน เพราะรัศมีเธอหมายมั่นปั้นมือมากว่า เธอจะต้องมีส่วนในสมบัติของสรายุทธพิชัย ซึ่งแม้สิ่งนั้นพิทักษ์จะไม่ยอมเด็ดขาดก็ตาม พิทักษ์ได้มาดักรอพวกหาญ เขาเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าหาญจะจัดการกับชมพู่ได้จริงหรือไม่ เพราะแค่สาริกายังทำไม่ได้ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นสมบัติทั้งหมดที่เขาหวังไว้คงต้องสูญเปล่า พิทักษ์กล่าวว่าหารว่าแค่ผู้หญิงคนเดียวก็ยังจัดการไม่ได้ หารเลยบอกว่าตอนนั้นมีคนมาช่วยมันเอาไว้ พิทักษ์เริ่มไม่ค่อยเชื่อฝีมือหาร เขาถามย้ำไปอีกครั้งว่า แกแน่ใจใช่ไหมว่าแกจัดการเด็กชมพู่นั่นแล้ว หารได้ยินก็สะอึก แต่ก็ต้องรับปากหนักแน่น แน่สิครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปถามคนที่บ้านคลองไผ่ดูได้ ฉันว่าเรื่องสาริกาแกไม่ต้องแล้วแหละ แกกลับไปกบดานที่อื่นสักพัก แกมันก็แค่เสือที่หมดเขี้ยวเล็บแล้ว คุณพิทักษ์ ผมทำอะไรให้คุณพิทักษ์ตั้งหลายเรื่อง แม้แต่เรื่องของพลโทสรายุทธพิชัย และพลโทอัครเดช แกไม่ต้องพูดเรื่องเก่า แกจะพูดทำไม คุณพิทักษ์แล้วเรื่องแต่งงานของผมกับรัศมี ฉันให้เงินแกไปตั้งมากมายแล้ว แกอย่ามาทวงบุญคุณกับฉัน ช่วงนี้แกไปกบดานที่อื่นสักพัก ฉันจะให้คนอื่นมาจัดการเรื่องนี้ต่อ ยิ่งสร้างความแค้นใจให้กับหานเป็นอย่างมาก เพราะที่ผ่านมาเขาทำงานรับใช้พิทักษ์มาโดยตลอด แล้วตอนนี้พิทักษ์ก็จะมาเฉดหัวเขาไป ตอนนี้จ่าพุธกับพิกุลสงสัยในความเป็นตัวตนของสาริกา เพราะมันช่างเหมือนชมพู่ ส่วนจ่าพุธก็สะดุดและได้ยินถึงคำว่า สาริกามีรอยสัก ก็ทำให้หวนนึกถึงรอยสักของพลโทสรายุทธพิชัย เรื่องราวที่เกิดขึ้น เทวราชกับสาริการู้ดีว่าเป็นฝีมือของพิทักษ์ ทั้งคู่จึงต้องรีบหาหลักฐานมาเพื่อมัดตัวและจัดการพิทักษ์ เทวราชเริ่มสงสัยในตัวสาริกาว่าเป็นใครกันแน่ และดูว่าความรักที่มีต่อเธอนั้นมันช่างมากมายซะเหลือเกินในตอนนี้ ทั้งสองคนวางแผนจะไปค้นหาหลักฐานที่ห้องทำงานของพิทักษ์ เพราะคิดว่าที่นั่นต้องมีอะไรซ่อนอยู่ และอีกเรื่องที่สาริกาสงสัย เรื่องการซ่อนตัวตนของชมพู่ มันจะต้องซ่อนอะไรไว้ที่นั่นอย่างแน่นอน และยิ่งผ่านเหตุการณ์มาด้วยกันมากมาย ความรู้สึกที่ทั้งคู่มีต่อกันมันก็ยิ่งทวีคูณ เทวราชได้กลับมาฝันร้ายอีก และเขาก็ตัดสินใจบอกเรื่องนี้ให้กับสาริกาได้รับรู้ ทั้งสองคนจึงช่วยกันตามสืบเรื่องนี้อีกด้วย และคิดว่าเรื่องนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพิทักษ์ และสาริกาก็แอบคิดในใจว่า หรือว่าผู้หญิงที่เทวราชฝันถึงอาจจะเป็นแม่ของเทวราชก็ได้ และนี่เป็นเพียงแค่การสปอยเพื่อความสนุกก่อนดูละครจริงเท่านั้นอาจมีข้อผิดพลาด ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ